นิทานเรื่องแมงป่องกับกบ แมงป่องตัวหนึ่งขอร้องให้กบช่วยพาข้ามไปยังอีกฝั่งของแม่น้ำ กบจึงถามด้วยความระแวงว่า แล้วถ้าเกิดเจ้าต่อยข้าขึ้นมาละ เจ้าไม่ต้องกลัวหรอก เพราะถ้าข้าต่อยเจ้าข้าก็จะต้องจมน้ำตายไปด้วยเหมือนกัน แมงป่องตอบกบจึงยอมให้แมงป่องขึ้นหลังแต่เมื่อใกล้ถึงฝั่งก็มีแมลงตัวหนึ่งบินมาตอบแมงป่อง มันเผลอต่อยกบด้วยความตกใจกบเริ่มอ่อนแรงและกำลังจะจมน้ำก่อนที่มันทั้งคู่จะตาย กบก็ถามขึ้นว่า ทำไมเจ้าถึงทำเช่นนี้ ข้าไม่ได้ตั้งใจ แต่มันเป็นสัญชาตญาณของข้า แมงป่องตอบนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงตั้งสติเมื่อเจอเหตุการณ์คับขัน